พูดถึงนักกีฬาต่างชาติในบ้านเรานะคะต้องบอกว่านักฟุตบอลเนี่ยก็มีนักนักฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ยมาค้าแข่งอยู่ในบ้านเราเนี่ยหลายลีกเลยนะคะแล้วก็เขาบอกว่านักฟุตบอลต่างชาติโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยเป็นการที่จะเข้ามาแล้วก็ช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลไทยด้วยเพราะอะไรหรือว่าจะพัฒนาอย่างไรนะคะวันนี้คุณพัชระร้อมรื่นนะคะจะพาเราไปชมกันค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้นะครับในบ้านเรามีนักเตะญี่ปุ่นมาค้าแข่งกันหลายสิบคนทีเดียวนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นการพัฒนาฝีเท้าของนักเตะไทยและยกระดับฟุตบอลไทยได้ดีขึ้นครับ สถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยจัดงานเลี้ยงฉลองมิตรภาพฟุตบอลไทยญี่ปุ่น Asian Pride Our Future ในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปี มิตรภาพและความร่วมมือญี่ปุ่นอาเซียน มีวัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมโยงและพัฒนาแลกเปลี่ยนเยาวชนในภูมิภาคเอเชีย โดยเฉพาะไทยและญี่ปุ่นก้าวไปสู่อนาคตร่วมกัน โดยมีบรรดานักเตะญี่ปุ่นที่ค้าแข้งอยู่ในบ้านเราเข้าร่วมงานกว่า ยี่สิบ คน ชิเกคาสึ ซาโตะเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย กล่าวชื่นชมพร้อมคาดหวังว่านักเตะญี่ปุ่นจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพัฒนาฝีเท้าให้กับนักเตะไทย และวงการฟุตบอลไทยให้ก้าวไกลเช่นฟุตบอลเจลีกของญี่ปุ่น
そうですね、外国人選手が活躍することによって、タイ人のレベルも同じように上がっていけばいいと思います。
タイもそうやっていろんな外国人の選手、いい選手が来ると、どんどんタイリーグ自体のレベルも上がっていくんじゃないかなと思います。
สองนักเตะญี่ปุ่นคาซุโตะคุชิดะ มิดฟิลด์จากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ในศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก และยูสุเกะนากาตามิ มิดฟิลด์จากสโมสร khonkaen love ในศึกยามาฮ่าลีกวัน เชื่อว่าการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยมาถูกทางแล้ว การมีนักเตะต่างชาติเข้ามาค้าแข้งจะช่วยยกระดับฝีเท้าให้กับนักเตะไทย และจะส่งผลให้กับฟุตบอลไทยพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง โค้ชเฮงวิทยาลาหกุลกุนซือสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ผู้เคยไปค้าแข้งและเป็นโค้ชให้กับสโมสรในญี่ปุ่นเชื่อว่าระเบียบวินัยและการใช้ชีวิตนอกสนามของนักเตะต่างชาติ และโดยเฉพาะนักเตะญี่ปุ่นจะช่วยให้นักฟุตบอลไทยได้เรียนรู้และเข้าใจความเป็นมืออาชีพมากขึ้น
บ้านเราตอนนี้มีญี่ปุ่นเข้ามาเล่นกันเยอะนะครับ ก็คง เอ่อ ของ ผู้เล่นไทยคงได้เรียนรู้จากเขาในเรื่องของการชีวิตความอยู่นอกสนาม เรื่องระเบียบวินัย และที่สำคัญคือความมุ่งมั่นแล้วก็ เอ่อตั้งใจในการฝึกซ้อมมากกว่าครับคือตรงนี้ผมคิดว่าผู้เล่นไทยเนี่ยจะได้เต็มๆในตรงส่วนนี้ครับ
นอกเหนือจากทักษะฟุตบอลและการขยันหมั่นฝึกซ้อม ระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตทั้งในและนอกสนาม ก็เป็นสิ่งสำคัญที่นักเตะไทยต้องเรียนรู้ เพื่อพัฒนาฝีเท้า และพัฒนาจิตใจในความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง ดังเช่นทีมชาติญี่ปุ่นที่ก้าวขึ้นสู่ระดับโลกอย่างมีระบบ และประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่างที่ดี พัชระล้อมรื่นสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน